เอาละค่ะเรามาดูข่าวคุณหมากเลยดีกว่า
ผม
เมื่อวานที่งาน King Power นั่นเองนะคะ
อืม
เสียดายไม่ได้ไปเพราะไปอยู่กับพี่โตโน่อยู่นะฮะ
อยู่ทำอะไรอยู่
<laughs> ไปงานพี่โน่อ๋อ
อ๋อนึกว่าทำอะไรอยู่นะครับ
พี่หมากนะคะ ก็หลายคนบอกว่าช่วงนี้ทำงานหนักนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ
ปั๊มเงินปั๊มเงินนะครับ
จะไปขอคิมเบอร์รี่หรือเปล่า เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คำว่าแฟนแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ชัดเจนกันซะเหลือเกิน
อ่ะฮะ อ่ะฮะ คือลึกซึ้งยิ่งกว่าแฟนหรือเปล่า
ใช่นะคะ แล้วก็บอกว่าปีใหม่นะคะ ก็มี
อือฮึ
plan จะไปลำปางอีกแล้วเป็นบ้านของหมาก
อือฮึ ก็ต้องรอจับตามองว่าคิมเบอรี่จะตามไปหรือเปล่านะครับ
โอ้เห็นเขาบอกว่าจะไปนะ
อือฮึ
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญค่ะไปทำบุญด้วยค่ะ ไปสร้างลานกีฬาให้กับเด็กบนดอยที่เชียงใหม่ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะไปฟังบอสของพี่แจ๊กกะลีนเลยนะคะ
อ่ะฮะ
หมากปรินนั่นเองค่ะ
ค่ะช่วงนี้อีเวนต์แน่นเนาะเห็นหน้ากันบ่อย
เอามา
แน่นตรงไหนเนี่ย <laughs> เอ่อถ้าเป็นอีเวนต์เอ่อปกติแบบนี้ก็จะรับได้น้อยหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นแบบอีเวนต์พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำตามหน้าที่ไปเรื่อยๆครับผมก็ดีแล้วที่ได้ออกมาเจอพี่ๆบ้าง หมกตัวอยู่ในแต่ในกองละครก็ตั้งนานแล้วนะครับผมก็ดีใจนะที่ได้มาเจอพี่ๆ
ช่วงถามเรื่องโปรเจกต์
มีโปรเจกต์จะปั๊มเงินทำอะไรบ้างไหมหมากช่วงนี้
ปั๊มเงิน
โปรเจกต์โปรเจกต์ธุรกิจอะไรเงี้ยทำ
เออเก็บเงินเก็บเงิน
เอ่อจริงๆก็อยากจะเก็บให้ได้เยอะๆไปเรื่อยๆครับ แต่ไม่ได้จะทำอะไรไม่ได้จะทำอะไรอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ก็สร้างบ้านให้ต่อเติมให้คุณพ่อคุณแม่เท่านั้นเองครับผมยังยังไม่มีโปรเจกต์อะไร
ตอนนี้บ้านไปถึงไหนแล้วฮะที่ทำที่ลำปาง
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอีกน่าจะสิ้นปีน่าจะเสร็จครับ
งบไว้เท่าไหร่คะตั้งงบไว้เท่าไหร่
ตั้งเท่าไหร่มันก็บานปลายหมดแล้วครับ <laughs> ฮะก็ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หรอกแค่เติมแค่เติมเอง
เลยสิ้นปีนี้มีทริป plan ต่างประเทศเลยไหมคะปีใหม่เขาดาวน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นเอง
งั้นแสดงว่ามีแผนอยู่ในใจแล้วหมาก
<laughs> มีแผนแล้วมีแผนแล้วครับ มีแผนแล้ว
จะไปแถบไหนครับปีนี้
ไปไปแถบไหนคะ
เออเร็วๆนี้เดี๋ยวคงคงได้เห็นรูปกัน แล้วก็สิ้นปีก็คงกลับบ้านครับ กลับบ้านไม่ได้ไปต่างประเทศ
ที่จะไปนี่เป็นแพ็คคู่กันสองคนหรือ
ไม่ไปกับไปกับที่บ้านด้วย
เอาที่บ้าน
ไปที่บ้านด้วยครับ
ไปไปพร้อมทั้งสองครอบครัวเลยป่ะฮะ
ไปเดี๋ยวเห็นเลยแหละ <laughs> เออ
อันนี้เป็นทริปสานสัมพันธ์ลูกสะใภ้
หมัก
เออเป็นทริปพักผ่อนครับผมพักผ่อนฮะ
ไปวางแผนเซอร์ไพรส์อะไรวะ
ไม่มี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 เซอร์ไพรส์ไม่มีเซอร์ไพรส์
กี่วันคะอาทิตย์หนึ่ง
จะเป็นเอเชียหรือเป็นยุโรป
อาทิตย์หนึ่ง
เอเชียนี่แหละครับฮะอืม
นั้น
ใช่เอ่อทำบุญก็เดือนธันวาน่าจะวันที่ยี่สิบหกเดี๋ยวผมบอกใน ไอ จี อีกทีครับทำบุญแต่ทำแน่นอนทำแน่นอนทำแน่นอน ผมเป็นสร้างลานกีฬาให้เด็กๆเอ่อให้เด็กที่เชียงใหม่ที่โรงเรียนบนดอยอะครับเอ่อเตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว ให้เขาดำเนินการเรียบร้อยแล้ว
หมากเรื่องธุรกิจแต่ก่อนหน้านี้ที่เคยครั้งหนึ่งเคยไปต่างประเทศกับคิมแล้วบอกเออไปดูแผนทำธุรกิจกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ยังคิดไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่แต่ว่ายังคิดไม่ได้ครับ ยังทุกวันนี้อะไรเต็มไปหมดเลย
อือหือครับผม
ค่ะ ก็สวีทน่าดูนะคะ